It's terrifying. That we're meant to be.
ผมอยู่ผมช่อง พี ซี Gamer ที วี ครับผมวันนี้เรามีเกมแบบว่าออฟไลน์มาแนะนำนะผมซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับแบบว่าการใช้นิ้วนั่นเองนะผมเป็นเป็นเกมคล้ายๆกับเกมเปียโนนะครับผมจะเป็นเกมแบบอ่าจะเล่นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมเลยครับผม ก็ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะผมก็งานตอนแรกผมให้เรากดสตาร์ทนะผมแล้วแล้วมันก็จะมาแล้วมันก็จะเลื่อนปุ่มสีดำๆมามาบนหน้าจอเรานะผมจากด้านบนเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมแล้วก็เราต้องกดให้ทันนะผมวันนี้แล้วผมเราจะมาแบบว่าทำให้ได้สามมงกุฎเลยนะทุกคนนะแบบว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะผมก็เลยอยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะผมเผื่อทุกคนสนใจอยากจะไปโหลดเล่นนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนนะก็จะโหดขนาดจะยากขนาดไหนก็ไปดูกันเลย
I'm going on to end this time. I fear there's no one to save me. It's all or nothing
มันจะมี สามระดับนะครับทุกคน ตอนนี้ระดับหนึ่งอยู่ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่
I need somebody to hear,
เกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ด้วยนะทุกคนนะแข่งกับคนอื่นได้ด้วยนะ
somebody to
ใครอยากเล่นเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนนะใครกดลิงก์ไม่เป็นผมสอนแล้วนะทุกคนนะเข้าไปดูในช่องผมได้
But it's never the same. I guess I kinda like the
อันไหนที่มันมาแบบว่าให้มันยาวๆให้เรากดค้างไว้นะครับผม
day bleeds into nightfall, and you're not here.
อันไหนมาตัวเดียวเราก็กดครั้งเดียวนะครับผม
I let my guard down.
ผมแนะนำนะผมอ่าการเล่นที่แบบว่าให้มันเร็วดีที่สุดนะครับผมให้เราแบบว่าใช้นิ้วอ่าแบ่งเลยนะผมแบบว่านิ้วละสองช่องนะครับผมคือแบบว่าขวาสองช่องซ้ายสองช่องนะครับผมมันจะเร็วกว่านะครับผมเวลากดนะครับผมเนี่ยมันเวลาผมกดมันก็จะเร็วนะครับผม
I need somebody to know,
ง่ายอะครับระดับแรก
somebody to have, just to know how it feels.
อยากอยากให้ผมเล่นเกมออฟไลน์อะไรแนะนำมาได้นะครับผม
But it's never the same.
คอมเมนต์มาก็ได้ครับผม
Kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not
ไม่ยากเลยอะครับ
here to get me through it all. I let my guard down.
เดี๋ยวทุกคนก็ดูระดับสามนะโคตรยาก
I was getting kinda used to being someone you love.
จบแล้วครับผมระดับหนึ่ง ไประดับสองกันเถอะ เห็นไหมทุกคนมันจะเร็วขึ้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูระดับสามเลย
I'm going on to end this time. I
ขอใช้สมาธิแป๊บนึงครับผม
save me. It's all or nothing really got away. You driving me Crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
เราจะไม่แบบว่าถ้าเรากดผิดคือพลาดเลยนะครับผม
It's easy to say, but it's never the same.
ดังนั้นเราไม่ควรที่จะกด ผิดนะครับผม
I guess I kinda like the way you numb all the pain.
เริ่มเร็วแล้ว ทุกคน
Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
โอ้โหโอ้โห
I let my guard down, and now you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you loved.
ยากอยู่นะยากอยู่นะ
It's all or nothing where you loving got me sleeping without you.
โอ้โห มาไม่หยุดเลยทุกคน
I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say,
นี่ทุกคนดูขนาดระดับสองนะทุกคนนะยังยากขนาดนี้ระดับสามมันจะ
but it's never the same.
ขนาดไหนอะทุกคน
I guess I kinda like the way you help me escape.
โอ้โหผมจะทำได้ไหมเนี่ย
Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug.
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ แล้ว
I was getting kinda used to being someone you loved.
ผ่านแล้วทุกคนระดับสามแล้ว ขอดูความเร็วของมันนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าโคตรเร็ว ดูทุกคนดูดูทุกคนดูขอไม่พูดนะทุกคนนะมันเร็วมาก
I'm going on to have this time, I fear there's no one to save me.
โอ้ยากเกิน
It's all or nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
ยากเกิน
It's easy to say, but it's never the same.
ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนนะเพราะมันเร็ว
I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and now you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. It's all or nothing where you're loving got me sleeping without you.
เร็วเกิน
I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels.
ทุกคนผมพูดไม่ได้
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
อย่าเกิน
I let my guard down, and then you pulled the rug.
ทุกคนผมไม่ทันแล้ว
I was getting kinda used to being someone you loved.
เย้ผ่านแล้วทุกคน เนี่ยทุกคนผมได้สามมงกุฎแล้วถ้าเราได้สามมงกุฎมันก็จะไประดับสี่เรื่อยๆนะทุกคนโอ้โหโคตรเร็ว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  ตายแน่เลยตายแน่เลย
I'm going on to have this time, I fear there's no one to save.
ทุกคนดูทุกคนดู อ่าผิดอ๋อ ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่านะครับผมคลิปนี้เราก็ได้ทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเจมันอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ